สบายดี
สบายดี
ไฮโย
โอไฮโอ
ครับผมแจ็คกี้ LT Vision ครับ
ไปภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ครับเรามาเจอกันอย่างนี้นะครับทุกวันพุธนะครับกับผมและครูต่ายภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟวันนี้เราจะมาเสิร์ฟอะไรกันครับครูต่าย
วันนี้นะคะ อย่างครั้งที่แล้วเนาะเราคุยในเรื่องของว่าภาษาญี่ปุ่นมันมีบทบาทยังไงนะในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศลาวนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบหัวข้อเบาๆนะคะ แบบว่าไม่ซีเรียสมากมายเนาะโอเคค่ะ เราเริ่มจากสบายดีนะคะ เรามาทบทวนภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียนไปแล้วนะคะโอไฮโอนะคะแปลว่าสวัสดีนะคะใช้ตอนไหนก็ได้นะคะ
โอไฮโย
ค่ะไอแจ็คกี้จำได้แล้วนะครั้งนี้ครั้งที่3ไอแจ็คกี้จำได้แล้วแสดงว่าพี่น้องชาวเราก็ต้องจำได้เหมือนกันนะคะโอไฮโอนะคะจริงๆมันเป็นสวัสดีตอนเช้าก็จริงแต่ว่าถ้าเราเจอกันครั้งแรกในวันเราใช้โอไฮโอได้เลยค่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะ
อืม อืม
คราวนี้เราไปดูกันค่ะว่าเราทบทวนกันก่อนแล้วกันเนาะภาษานะคะคือการเรียนแบบเนาะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะใครๆก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะเรียนแบบเป็นเพราะฉะนั้นทุกคนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนถ้าเราเรียนแบบเป็นเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้แน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราทบทวนกันนิดนึงเนาะครั้งที่แล้วอ่ะเราแต่ได้แชร์ไปนะคะว่าถ้าเกิดได้ภาษาญี่ปุ่นอ่ะเราจะทำอะไรได้บ้างประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคิดว่าพี่ๆน้องๆชาวลาวน่าจะคุ้นหน้ากับหน้านี้นะคะถ้าใครไม่คุ้นนะคะกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ episode ที่2นะคะเราได้แชร์ไปแล้วว่าถ้าเกิดเราได้ภาษาญี่ปุ่นนะเราสามารถทำงานในลักษณะแบบไหนได้บ้างนะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสรุปส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่วันนี้นะคะ
อืม ครับ
เราจะไม่มาแบบซีเรียสค่ะเราแบบขอเบาๆบ้างนะคะ เรามาทำความรู้จักญี่ปุ่นจากการเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะวันนี้แต่จะพาเพื่อนๆไปท่องโลกญี่ปุ่นกันค่ะ
อืมดีครับไปเลยครับ
หัวข้อน่าสนใจใช่ไหมคะพี่แจ็คกี้อ่ะพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวพี่แจ็คกี้ถ้าพูดถึงเที่ยวญี่ปุ่นพี่แจ็คกี้นึกถึงอะไรคะ
ผมอยากไปเที่ยวจังเลย ครับ นึกถึงภูเขาไฟฟูจิยาม่า
แย่นะคะไอ้เจ้ารูปนี้นะคะแน่นอนใครเห็นปุ๊บแล้วก็มีพระอาทิตย์แดงๆเนี่ยฟูจิแน่ๆนะฟูจิยาม่าแน่ๆนะภูเขาไฟฟูจินะคะคิดว่าทุกคน
ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นก็น่าจะรู้จักภูเขาไฟฟูจินะคะคราวนี้ก่อนที่เราจะไปฟูจิเรามาดูหน้าตาประเทศญี่ปุ่นนิดนึง
ครับ
อันนี้ให้จำภาพไว้คร่าวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอบหน้าๆแต่จะมาแชร์เนาะว่าญี่ปุ่นประเทศเขาเป็นยังไงแบบนี้นะคะแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาดูเรื่องของแผนที่ค่ะเราจะมาดูเรื่องของ ภูมิอากาศกันค่ะพี่
อืมครับ
สวยไหมคะ พี่แจ๊กกี้สวยไหม
เขา ครับเขาภูมิอากาศเขาเหมือนหรือต่างจากไทยเยอะไหมครับเนี่ย
งั้นถามดีมากเลยพี่แจ๊กกี้โยนคำถามมาแบบนี้ดีมากเลยค่ะช่วยกันทำมาหากินค่ะพี่ประเทศไทยมีกี่ฤดูคะพี่
ครับ ประเทศไทย <laughs> ถ้าเอาตามหลักวิชาการสามฤดู
ถามหนักมาก
<chuckles>
คือ
วิชาการคือ3ฤดูแต่ว่าความเป็นจริงนี่รู้สึก
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนมากร้อนที่สุด <laughs>
<laughs> นี่พี่แจ๊กกี้ยังเป็นภาษาสุภาพนะถ้าเป็นแต่นะร้อนร้อนมากแล้วก็โคตรร้อนนะคะ
ครับ โคตรร้อน <chuckles> เอาว่าไปเลยครับ
เราดูแบบดูบรรยากาศญี่ปุ่นแบบสวยๆไปก่อนแล้วกันเนาะ หน้าตาแบบนี้เนาะแบบดูอบอุ่นดูฟินฟินแบบนี้นะคะ
ครับ อืม น่าไปอ่ะ อืม
น่าไปมากใช่ไหมคะ
น่าไป
อันนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไรเนาะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ทีหลัง
อืม
เปิดให้อยากสนใจเฉยๆ
ครับ อืมอืมครับ
อันนี้ก็บ้านเรากว่าจะหาเจอก็ยากเนาะพี่เนาะ ใบเมเปิลใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่
ถ้าใบเมเปิลบ้านเรานี่ต้องขึ้นภูกระดึงเท่านั้นกว่าจะเจอแล้วก็ไม่รู้จะเจอสักกี่ใบนะคะ
อืม
แต่ที่ญี่ปุ่นจะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
ใช่โอ้โหนี่ภาพ ภาพในตำนานเลยอย่างนี้
ภาพในฝัน ภาพในฝันเลยใช่
<chuckles>
จริงๆภาพถ่ายไม่สู้ความสวยที่ตามองนะคะพี่แจ็คกี้นะเอาเข้าจริงๆแล้วนะ
ใช่
อันนี้เราเปิดให้ดูเพลินๆก่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาที่แท้จริงของเรานะคะ
ครับ อืม
โอ้แล้วก็นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะคะสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดสำหรับคนไทยเพราะอะไรเพราะบ้านเราไม่มีนะคะก็คือหิมะนั่นเองนะคะ
<chuckles> ใช่ครับ
จริงๆบ้านเราเมื่อ100 ปีมีไหมพี่ไม่มีเหมือนกันเนาะในอดีตก็ไม่มีเนาะหิมะตก
ในอดีตไม่มีฮะแต่ว่าก่อน
ก็ไม่มีเหมือนกัน
ยุคไดโนเสาร์อาจจะมี
อืม <laughs> ซึ่งเราอยู่ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้
<chuckles> ครับ อืม
โอ้หน้าตาแบบนี้เราไม่เจอแน่ๆนะคะต้นไม้แบบผมงอกนะไม่ใช่
อื ม
<laughs> ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะในฤดูหนาวเนาะ
เออ ครับ อืม
คราวนี้เอาเมื่อกี้โหยเฉลยไปแล้วว่าตอนแรกว่าจะถามว่า
อืม
คิดว่าที่ญี่ปุ่นมีกี่ฤดูคะเมื่อเทียบกับบ้านเรา
ถ้ามองจากภาพอะเราส่วนใหญ่เราจะจำญี่ปุ่นว่ามีหิมะกับไม่มีก็น่าจะสอง
มีความหนาว
ฤดูเออ
อ๋อมีความหนาวอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอันนี้คือเฉลยตาราง
ใช่ อา
สี่ฤดูนะคะ
ตาดา ครับ
แต่ไม่ใช่หนาวหนาวมากแล้วก็หนาวหนาวเหมือนเรานะคะ
อา <chuckles>
เป็นสี่ฤดูที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ
มีฤดู
แล้วก็ถ้าเราศึกษาจริงๆนะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือด้วยความที่ฤดูเขามันชัดเจนนะคะแล้วเขาจะมีในเรื่องของเขาเรียกการประกาศอย่างเป็นทางการด้วยค่ะว่าวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เริ่มสู่ฤดูหนาวแล้วนะอะไรแบบนี้ด้วยนะคะอันนั้นก็จะเป็นกิมมิคที่บ้านเราไม่มีเพราะบ้านเรามันแยกไม่ออกว่าเอ้ยตอนนี้ฤดูอะไรเนาะอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์สี่ฤดูในประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ
อืม อาไปเลยครับ
อ่า โดยวันนี้นะคะแต่ขออนุญาตเอาภาพของฟูจิเป็นตัวแทนให้เราเห็นภาพแล้วกันเนาะฟูจิภูเขาไฟฟูจิหรือว่าฟูจิซังฟูจิยามะนะคะก็คือพูดถึงภูเขาไฟฟูจิที่เป็นสัญลักษณ์เป็น symbol ของประเทศญี่ปุ่นนะคะเราจะมาดูกันว่าฟูจิในแต่ละฤดูหน้าตาเขาเปลี่ยนไปยังไงหรือว่ามันมีบรรยากาศที่เปลี่ยนไปยังไงนะคะ จากสี่ฤดูที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
อืม
เราเริ่มจากฤดูแรกเลยนะคะ
ครับ
คืออย่างตอนไต่เรียนเวลาเรียนเขาจะให้ท่องเลยนะคะ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ จริงๆจะท่องแบบสั้นๆเป็นผลิร้อนร่วงแล้วก็หนาว มันก็จะจำง่ายขึ้นค่ะผลิร้อนร่วงหนาวนะคะ
อื ม
เดี๋ยวเรามาดูทีละฤดูแล้วกันเนาะ เริ่มจากฤดูใบไม้ผลินะคะ
ครับ
ภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าฮารุนะคะ สำหรับฤดูใบไม้ผลิ
ฮารุ
ใบไม้ผลิมันก็ต้องหมายถึงดอกไม้ใบหญ้าที่มันผลิเบ่งบานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ออกไปอ่า
ถูกต้อง พี่แจ็คกี้นึกถึงอะไรคะ ถ้าดอกไม้ผลิบานในประเทศญี่ปุ่น
ซากุระอ่า
แน่นอนค่ะร้อยละร้อยก็ต้องตอบว่าซากุระแน่นอนค่ะฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่ดอกซากุระเบ่งบานนะคะเป็นฤดูกาลแห่งการเริ่มต้นของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภูเขาไฟฟูจิท่ามกลางซากุระเบ่งบานนะคะก็จะแบบสวยแบบนี้นะคะ คราวนี้แต่เสริมนิดนึงแล้วกันเนาะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะฤดูใบไม้ผลิ
หนาผมหา
ถ้าด้วยความที่บ้านเราเราอาจจะไม่คุ้นเนาะแต่ว่า ในญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องฤดูกาลมันค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาจะนึกถึงอะไรที่มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าการเกิดใหม่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเปิดเทอมประมาณนี้นะคะเพราะเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ
ครับ คุณตายคุณตาย
คือมันจะค่ะ
สัญญาณหายเอาใหม่ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นนะคะใหม่แล้วกันเนาะสำหรับฤดูใบไม้ผลินะคะมันจะเหมือนกับการเริ่มต้นอะไรสักอย่างก็เหมือนดอกไม้กำลังเบ่งบานเนาะแบบต้นไม้ใบหญ้ากำลังเริ่มต้นใหม่แบบออกดอกออกผลอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในญี่ปุ่นเนี่ย ภาพลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าเรียนอย่างเช่นการเปิดเทอมการศึกษา หรือว่าอย่างในบริษัทใหญ่ๆของญี่ปุ่นเวลาที่เขารับพนักงานเขาจะรับปีละแค่ครั้งเดียวนะคะพี่แจ๊กกี้
อืมครับ
แล้วเขาก็จะก็เหมือนกับการเปิดเทอมอะรับพนักงานใหม่ที่เดือนในส่วนของฤดูใบไม้ผลิเหมือนกันก็จะประมาณเดือนสี่เดือนเมษา
โอ้ โอ
รับมาล็อตเดี้ยวแล้วก็ train ไปพร้อมกันเลยค่ะอบรมไปพร้อมกันแบบนี้นะคะเหมือนเราเข้าเรียนเลยประมาณนั้นเลยอารมณ์เหมือนกันเลยนะคะ
ถามนิดนึงแล้วอ้าวแล้วในระหว่างปีก็ไม่มีรับเลยเหรอ
ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นบริษัทแบบใหญ่ๆมักจะเป็นแบบนั้น
อ๋อฮะ
แล้วเดี๋ยวจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวครั้งหลังๆเดี๋ยวแต่มาแชร์ให้ฟังเนาะมันเป็นอะไรที่แบบมันคือความต่างทางวัฒนธรรมเนาะแล้วก็สภาพแวดล้อมทางสังคมด้วยนะคะ
อืมอืม
ก็เดี๋ยวเราไปต่อนะคะฤดูใบไม้ผลิทุกคนนึกถึงไอ้เจ้านี่แน่นอนนะคะคือดอกซากุระนะคะ
ครับ ครับ
คราวนี้อ่ะเสริมนิดนึงสำหรับฤดูใบไม้ผลิ
อืม
พี่แจ็คกี้คิดว่าอุณหภูมิน่าจะประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะสบายสบายน่าจะสบายสบาย
ถ้าดูจากที่ อ่า
20 28 29
ประมาณ อา
27
อาๆๆ ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะประมาณหลักแบบ10ต้นๆขึ้นไปไม่ถึง
<unintelligible>
ไม่ประมาณ10ถึง20องศานะก็จะเป็น
โอ้
ฤดูที่แบบคนมักจะชอบเพราะมันอยู่สบาย มันก็ไม่หนาวมากเท่าไรอะไรแบบนี้แต่สำหรับคนไทยอาจจะหนาวนะ
<chuckles> คนไทยคือหน้าหนาวแล้ว <chuckles>
คือหน้าหนาวไม่หนาวธรรมดาด้วยพี่หนาวมากด้วย
หนาวมาก
แต่ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นฤดูใบไม้ผลิเขาจะมองว่ามันอบอุ่น สำหรับเขานะคะเพราะมันอบอุ่นดอกไม้มันก็จะเริ่มบาน
อืม ครับ ครับ
เพื่อเจริญเติบโตต่อไปประมาณนี้เนาะฤดูใบไม้ผลิจะอยู่ประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้นะคะ
เออ
แล้วซากุระบานส่วนใหญ่จะประมาณช่วงเมษา แล้วก็บางปีจะโชคดีไปแจ็คพอตตรงกับสงกรานต์เราพอดี นะคะก็จะประมาณนั้นนะคะอารมณ์มันประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูฤดูที่สองแล้วกันเนาะฤดูร้อนบ้างนะคะฤดูร้อนภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่านัตสึนะคะนัตสึนะคะ
ครับ นาซึอา
ฤดูร้อนของภาษาของแบบของฤดูร้อนของที่ญี่ปุ่นนะคะก็จะต่อจากเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ผลิเสร็จปุ๊บนะดอกไม้บานปุ๊บอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นแล้วก็เข้าสู่ช่วงฤดูร้อน ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะก็คืออย่างตอนเนี้ย
ครับ
ตอนนี้เราเข้ามิถุนาแล้วใช่ไหมคะที่ญี่ปุ่นก็ฤดูร้อนแล้วนะคะมิถุนาเมษามิถุนากรกฎาเมษาประมาณ3เดือนนะคะแต่ฤดูร้อนที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ร้อนไม่เหมือนบ้านเรานะพี่แจ็คกี้
อาครับยังไงครับ
เออ เขาจะเป็นร้อนแบบ บ้านเราเวลาร้อนแล้วมีลมพัดมาเราจะรู้สึกเย็นถูกไหมคะ
ครับ
คือเรามีเหงื่อออกแล้วเจอลมปุ๊บเราจะรู้สึกเย็นสบายถึงแม้ว่ามันร้อนแต่ว่าถ้าลมพัดมันก็จะเย็นสบายแต่ที่ญี่ปุ่นเขาจะเป็นร้อนชื้น
ใช่
ร้อนอบอ้าวร้อนเหมือนเราอยู่ในอบซาวน่าเดินไปที่ไหนก็เหมือนอยู่ในอบซาวน่า
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะแล้ว
อืม
หน้าร้อนของญี่ปุ่นทรมานกว่าร้อนบ้านเราเยอะเลยนะคะ คือร้อนบ้านเราหลบแดดบางทีมันก็จะหายแต่ร้อนญี่ปุ่นบางทีหลบแดดมันก็ไม่หายคือมันดูเป็นอบๆอ้าวๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออเหรอเออแปลกเนาะ
จริงๆจริงๆเป็นอะไรที่น่าสนใจมากตรงนี้นะคะอย่างญี่ปุ่นหลายคนบอกเออบ้านเราร้อนก็จริงแต่แบบบ้านเรามันจะร้อนแบบร้อนแห้งๆแต่บ้านเขามันร้อนชื้นอะร้อนแบบอบอ้าวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเป็นร้อนที่ทรมานนะหายใจหายคอก็ไม่ค่อยสะดวกโล่งเท่าไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆที่เกี่ยวกับเรื่องของฤดูกาลที่มันแตกต่างกันนะคะ
เออเนาะ
แล้วก็ฤดูร้อนเนี่ยมันจะมีแบบผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายของญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวรอบหน้ารอบนู่นๆๆเดี๋ยวเต๋จะพยายามหาข้อมูลมาเสิร์ฟแล้วกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเพื่อแก้ปัญหาความร้อนของชาวญี่ปุ่นนะคะ
อืม
คราวนี้เราไปดูฤดูถัดไปนะฤดูที่3นะคะก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะผลิร้อนเรามาฤดูที่3แล้วนะคะฤดูใบไม้ร่วงนะคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าใบไม้มันกำลังจะร่วงนะคะพี่แจ็คกี้คะพี่แจ็คกี้คิดว่าทำไมใบไม้มันต้องร่วงคะ
อืม อืม ครับ
ทำไมใบไม้จะต้องร่วง
มันก็หมดอายุมันผลัดใบหรือเปล่า
อา
หมดอายุผลัดใบของ
ถูก ต้องถูกต้องมันยังไม่หมดอายุค่ะเพื่อการอยู่รอดของมัน มันจะต้องผลัดใบก่อนที่มันจะเข้าสู่ฤดูที่สี่ก็คือฤดูหนาว
อืม
เพราะฤดูหนาวมันโหดร้ายมากนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าถ้ามันมีใบมันต้องสังเคราะห์แสงมันต้องใช้พลังงานอะไรเยอะแยะมากมายอันนี้ก็แอบมั่วนะคะ
ครับ
<chuckles> จริงๆตามหลักวิทยาศาสตร์มันจะประมาณนั้น
<chuckles>
นะคะจริงๆถ้าศึกษาจริงๆมันจะลักษณะนั้นเพื่อการอยู่รอดของเขาเขาต้องเอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน
ครับ
อย่างบ้านเราจะมี
อืมใช่
ต้นไม้ที่แบบผลัดใบกับไม่ผลัดใบใช่ไหมคะ
ครับ
ถึงเวลาเขาก็อาจจะแบบมีการผลัดใบบ้างในบ้านเราแต่ส่วนใหญ่บ้านเราจะ
ครับ
ฝั่งที่เป็นแบบไม่ผลัดใบค่อนข้างเยอะกว่าเพราะเราไม่มีความต่างทางอุณหภูมิสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ
อาใช่ ใช่
ทีนี้ ฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นก็จะแบบโอ้เป็นอะไรที่สวยมากค่ะยังแต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นด้วยตาตัวเองสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า มันต้องกะจังหวะแล้วก็อีกอย่างคือเราต้องมีโอกาสที่พาตัวเราไปอยู่ตรงนั้นค่ะเขาจะเปลี่ยนจากสีเขียวแล้วก็ค่อยๆเป็น เขียวแก่เหลืองแล้วก็เป็นแดงแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นสีส้มแล้วก็ค่อยๆปล่อยทิ้งลงจากต้นของเขาแบบนี้
อืม
มันจะเป็นฤดูกาลที่
อืม
สำหรับแต่มองว่าฤดูใบไม้ผลิสวยก็จริงแต่ชอบฤดูใบไม้ร่วงมากกว่า
อื
มันจะเห็นเหมือนกับยิ่งถ้าเกิดเราไปภูเขามันจะเห็นแบบภูเขาเป็นสีสันเหมือนแบบพู่กันแต้มเลยเดี๋ยวรอบหน้าแต่จะเอารูปมาให้ดูนะคะมันน่ามันสวยงาม
ม
ก็สำหรับฤดูใบไม้ร่วงสัญลักษณ์ที่แบบทำให้คนนึกถึงญี่ปุ่นก็คือใบ เมเปิลนะคะสีแดงๆตรงนี้
อาเมเปิล
ใช่คนไทยก็รู้จักดีนะบ้านเราก็มีเนาะแต่อาจจะคนละพันธุ์กันนะแต่ว่าอาจจะหายากนิดนึงนะคะ
ครับคุณต่ายผมถามอุณหภูมินิดนึงคราวที่แล้วไอ้ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ถ้า10ประมาณ10ถึง20นะคะถ้าเกิดร้อนนี่จะประมาณจริงๆ20ถึง30กลางๆประมาณนั้นนะคะส่วนฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยประมาณ จะเริ่มหนาวแล้วนะคะแล้วใบไม้ร่วงสำหรับคนไทยจะเริ่มหนาวแล้วนะคะก็คือประมาณ10แล้วก็อาจจะต่ำกว่า10นะคะก็คือ
เริ่มหนาว นี่
ต่ำกว่า20แน่ๆนะคะ
แสดงว่าญี่ปุ่นเนี่ย ร้อนไออุณหภูมิของเขาสูงเต็มที่ก็ประมาณสักไม่เกิน30ถูกไหม
จริงๆถ้าเป็นฤดูร้อนสัก30ครึ่งๆก็น่าจะพอมีนะคะพี่35 36อะไรเงี้ยยังมีอยู่ ฤดูร้อนนะคะยังมีอยู่ยังมีอยู่นะคะ
อ๋อ ครับอืม
โอเคเดี๋ยวเราไปฤดูสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือฤดูหนาวอ้าวทำไมเป็นฤดูร้อนหนาวขออภัยด้วยนะคะอันนี้คือฤดูหนาวนะคะ ก็ฤดูหนาวในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าฟุยุ
มาแก้เลย
ฟุยุนะคะ
ฟุยุ
ก็จะ
อ่า
ฤดูที่ สำหรับโดยส่วนตัวนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบความหนาว มันสวย มันสวยแต่รู้สึกว่าเรา
อืม
จะรอดไหมเนี่ยอะไรแบบนี้เนาะเพราะเราเป็นคนเมืองร้อนเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าฤดูหนาวไม่ค่อยเหมาะกับเราเพราะมันจะแบบขยับตัวลำบากเพราะว่าเราต้องมีเสื้อผ้าหน้าผม
อืม
มีอะไรที่มันหลายชั้นยศมากเพื่อป้องกันความหนาวนะคะแต่ธรรมชาติฤดูหนาวของญี่ปุ่นก็ สวยงามมากๆค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะหลักสิบลงมานะคะคือเลขตัวเดียวว่างั้นเถอะแล้วก็อาจจะมีไมนัสหรือว่าเลขติดลบในตามแต่ละภูมิภาคนะคะแล้วก็ที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรกิมมิคของญี่ปุ่นเลยก็คือ
อืม
ถ้าฤดูหนาวก็ต้องมี หิมะ
หิมะอ่า
ถูกไหมคะ อาแต่ว่าถึงแม้ญี่ปุ่นจะเป็นประเทศเมืองหนาวก็ไม่ได้หมายความว่าหิมะจะตกตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าตกทั่วภูมิภาคนะก็จะมีบางภูมิภาคที่ไม่เคยมีหิมะตกเลยอย่างนี้ก็มีนะคะ
ครับ อืม
อย่างโตเกียวเองที่เป็นเมืองหลวงนะคะก็ใช่ว่าทุกปีจะมีหิมะตกนะคะคือนานๆจะแบบมีหิมะตกทีถ้าตกปุ๊บเนี่ยเป็นข่าวเลยว่าเอ้ยปีนี้หิมะที่โตเกียวตกเว้ยอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ เอออืม
ก็คือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยที่ญี่ปุ่นก็ต้องมีทุกที่ต้องมีหิมะสิอะไรแบบนี้เนาะแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะคะก็จะมีบางภูมิภาคที่ไม่มีหิมะเหมือนกันนะคะหรือว่านานๆจะตกทีนะคะ โอเคอันนี้เราครบสี่ฤดูแล้วนะคะพี่แจ๊กกี้จำได้ยังว่ามีกี่หรือมีฤดูอะไรบ้างผลิ
ครับ ครับ
ร้อน
อ่า
ร่วง
ฤดูหนาว
หนาว จริงๆมันก็จะเรียงตามฤดูกาลเนาะผลิเริ่มต้นประมาณช่วงต้นปีแล้วก็เข้าร้อนแล้วก็ใบไม้ร่วงจะช่วงปลายๆปีนะคะแล้วก็ปลายปีถึงต้นปีก็จะเป็นฤดูหนาว
ปี ร้อน อืมหนาว
ใช่ค่ะ
อา ครับ
โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรานี่อันนี้มาสรุปนิดนึงนะคะเป็นคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะเราเรียนรู้ญี่ปุ่นแล้วเราจะไปญี่ปุ่นแล้วเราต้องรู้ฤดูทั้งสี่ของญี่ปุ่นด้วยนะคะก็เดี๋ยวทบทวนกันนิดนึงแล้วกันเนาะระหว่างทางเมื่อกี้ไหนก็มีแชร์ไปบ้างแล้วถ้าใบไม้ผลิเขาจะเรียกว่าฮารุ
อืม
ฮารุ
ฮารุ ฮารุ
นะถ้าฤดูร้อนก็จะเป็นนัตสึ นัตสึ
นาซึ นาซึ
อ่า ถ้าใบไม้ร่วงก็จะเป็นอาคิ
อืม อากิ
อาคิอาคิตัวนี้นะคะ
อากิ อากิ
แล้วถ้าเป็นฤดูสุดท้ายฤดูหนาวก็จะเป็นฟุยุ
อา เยอะๆเยอะ
ฟุยุ ใช่ค่ะ พี่แจ็คกี้นี่ต้นทุนดีมากเลยนะเนี่ยจับเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยดีไหม <laughs>
<chuckles> ดีครับดีดี <chuckles>
ก็วันนี้ก็
อา
คร่าวๆเนาะก็อย่างที่บอกว่าภาษามันไม่ใช่แค่การที่เราจะเรียนเพื่อมาทำงานอย่างเดียวนะคะจริงๆเรียนขำๆเรียนเพื่อความสนุกสนานเรียนเพื่อแรงบันดาลใจเรียนเพื่อฉันอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นไปจีบญี่ปุ่นไปร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วคุยกับคนญี่ปุ่นได้แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้
อา
ถ้าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราจะสามารถสัมผัสญี่ปุ่นได้มากกว่าค่ะ เอาง่ายๆเราจะมีความฟินมากกว่านั่นเองนะคะ
อืม เห็นด้วยครับเห็นด้วย
โอเค วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ฟังพวกเราทั้งสองคนมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมในอีกคำหนึ่งเนาะที่แต่จะย้ำเสมอๆแล้วก็ใช้บ่อยมากก็คือคำขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราจะพูดว่าอาริกาโตแบบนี้นะคะ
อืม
พี่แจ็คกี้ได้หรือยังเอ่ยน่าจะได้แล้วไหม
อาริกาโต
อาริกาโตเห็นปะ ถ้าเราพูดได้มันจะเก๋มากนะคะ
ใช่
อย่างที่แต่บอกเนาะการพูดได้ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างได้ เราพูดแค่สองสามคำสองสามประโยคก็ถือว่าเราพูดได้แล้วนะ
แมนถูกต้องครับ
แมนแมนแมน ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟไปด้วยนะคะ ก็แต่ก็จะพยายามแชร์ในส่วนของอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรม การท่องเที่ยวการทำงาน ข่าวญี่ปุ่นที่น่าสนใจหรือข้อมูลอื่น ๆ ที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วมันสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งชาวฝั่งบ้านเราฝั่งประเทศไทยหรือว่าฝั่งพี่น้องชาวลาวนะคะ
ครับ
สุดท้ายค่ะใครๆก็พูดญี่ปุ่นได้นะคะถ้าคุณเลียนแบบเป็นนะคะเมื่อกี้ไอแจ็คกี้พูดได้ทั้งหลายประโยคเพราะไอแจ็คกี้เลียนแบบสิ่งที่ไต่พูดถูกไหมคะ
ถูกครับแม่นครับ
นั่นหมายความว่าพี่น้องชาวลาวถ้าเลียนแบบเป็นมีใครเลียนแบบไม่ได้ไหมประเทศทั้งโลกนี้มีใครเลียนแบบไม่ได้ไหมคะ
ไม่มีครับเลียนแบบได้หมดเลย
ไม่น่ามี ทุกคนสามารถเลียนแบบได้
แม้แต่คนพิการเขาก็ยังมีพาราลิมปิกเลยเดี๋ยวนี้เห็นไหมมีวิ่งมีอะไรเลียนแบบครับแต่เขาก็เลียนแบบในรูปแบบของเขาถูกไหม
อ๋อ อืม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 ใช่ถูกต้องเลยค่ะขอบคุณพี่แจ็คกี้มากเลียนแบบในรูปแบบของเราเองนะคะเลียนแบบไม่ใช่การก๊อปปี้นะเลียนแบบแต่ว่าในรูปแบบของเราเองนะคะก็ฝากทุกคนไว้นะคะสุดท้ายแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมคำศัพท์ตัวนี้ด้วยเนาะเราจะใช้บ่อยๆก็คือมาตาเน เป็นการกล่าว
มาตาเน นะครับ
ล่ำลานะคะแบบง่ายที่สุดนะคะแบบใช้กับเพื่อนฝูงใช้กับ คนที่เราสนิทหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้นะคะก็จะเป็นมาตาเน แบบนี้นะคะ
ครับมาตาเนนั่นแหละ
พี่แจ็คกี้มีอะไรเสริมไหมคะ
นะ ครับก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ใหม่เลยนะสำหรับผมนะและผมเชื่อว่าอีกหลายคนก็คงยังไม่ค่อยรู้เนาะส่วนใหญ่ถ้านึกถึงญี่ปุ่นก็นึกถึงแต่คนที่ไม่เคยไปเนาะก็เคยนึกถึงแต่ภูเขาไฟฟูจิเนาะนึกถึงหิมะ แล้วก็แฟชั่นเทคโนโลยีแค่นั้นนะฮะแต่ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยวันนี้รู้มันก็เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็ยิ่งมารู้ลึกลงไปอีกซึ่งเรามีโอกาสคงมาคุยกันอีกว่าในแต่ละฤดูกาลในญี่ปุ่นเขาทำอะไรเช่นฤดูใบไม้ผลิเปิดเรียนรับสมัครพนักงานใหม่เป็นวัฒนธรรมของเขาน่าสนใจน่าสนใจคือมันมีอะไรแอบแฝงลึกลงไปในนั้นนะผมเชื่อว่ามันมีตรงนั้นเอาไว้เราน่าจะมาคุยกันนะครับ
อืม อืมอืม อ่า อ่า ใช่ใช่
ก็
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณครูต่ายภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟนะครับแล้วก็พบกับครูต่ายกับผมได้ทุกวันพุธนะครับและใครต้องการดูเพิ่มเติมนะไปเลียนแบบนะครับไปที่ช่องพิมพ์คำว่าภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟใน YouTube Channel นะครับจะเจอครูต่ายทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้ครูต่ายมีแอนิเมชันมีอะไร
<laughs>
น่ารักนะฮะเข้าไปดูกันนะผมเห็น
พยายามอยู่ค่ะพยายามอยู่
เหรออะไรเงี้ย LT Vision สักวันอาจจะมันเป็นรูปโดเรมอนพูดข่าวก็ได้นะ ครับ
<chuckles>
โอเคครับวันนี้ผมทุกคนลาไปก่อนนะครับสบายด
ดีค่ะดีค่ะ บ๊ายบายี สวัสดี
มาตาเน
สวัสดีค่ะมาตาเน
มาตาเนมาตาเน